กำลังดูแลไก่ป่วยจ้ะพี่น้องไก่แม่พิศเป็นโรคอหิวาหรือว่าโรคห่านั่นล่ะ แต่ว่าก็เป็นบางส่วนตายก็มีแหน่ รักษาก็เซานำแม่พิศก็มีวิธีการรักษาแต่ว่าแม่พิศเลี้ยงไก่มาแต่ดน เคยเป็นหลายรอบแล้วหม้องนี้เรือนแม่พิศหม้องนี้มันเคยเป็นโรคห่าประจำพี่น้องตอนนั้นเป็ดแม่พิศตายแม่พิศเลี้ยงเป็ดเป็ดตายมื้อละถุงปุ๋ย2ถุงปุ๋ย บัดทีนี้มันก็เลยมีมาตลอดบัดนี้แม่พิศเลี้ยงไก่มานี่ใกล้สิฮอดนี่ถึง2ปีเดือนพฤศจิกายนนี่แหละจ้าพี่น้องถึง2ขวบพอดีเลี้ยงไก่ตีให้ลูกชายที่เลี้ยงเป็นทางการที่เอาไก่หนีเบิดนะไก่อื่นไก่บ่แม่นไก่ตีนะเอาพม่าเลือดร้อยมาไว้จ้าพี่น้อง บัดที่นี่แม่พิศจอบย่านมันเป็นอีหลีจ้าพี่น้องเป็นแล้ว เป็นแบบชนิดตายเฉียบพลันตกค้อนตายแล้วก็เป็นแบบ นอนซมนั่นล่ะพี่น้องมันทายนั่นล่ะท้องร่วงนั่นล่ะมันขี้เป็นน้ำไหลออกโจกๆนั่นล่ะ บัดที่นี่คันเฮาบ่ดูแลมันตายพี่น้อง แต่เก่าแม่พิศก็เฮ็ดแบบรังเกียจนั่นล่ะจ้าพี่น้อง บัดที่นี่แม่พิศก็เอาถุงมือมาใส่เอาหน้ากากมาใส่เฮาก็เปลี่ยนรองเท้าตัวใดมันเป็นเอาเข้าไปไว้ในห้องแยกโรคซั่นเถาะ แม่พิศเฮ็ดนำรักษานำจน เดี๋ยวนี้ก็เซาหลายโตแล้วจ้าแต่ครบๆอยู่ในเรือน ให้มันออกมาเองบางหันออกมาแล้วก็เต้นกลับเข้าไปพี่น้องเดี๋ยวแม่พิศสิป้อนยาให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ นี่ก็เปรียบเสมือนอาหารเหลวถ้าเป็นคนก็คือ แม่พิศบ่เอาข้าวเปลือกให้กินหลาย ข้าวเปลือก2กิโลต่อข้าวปลาย10กิโลเนี่ยแม่พิศเฮ็ดแล้วก็หุงข้าวเกษตรแม่พิศหุงข้าวเกษตรให้ไก่กินอยู่แล้วจ้าพี่น้องแต่ว่าโลนึงกิน2คาบจังซี้แหมเอามาผสมเพราะว่าไก่น้อยแม่พิศหลายแม่พิศเพิ่งเฮ็ดตอนไก่น้อยหลายๆนี่แหละจ้าพี่น้องแต่ว่าตอนนี้แม่พิศเอายาใส่แม่พิศมียารักษาพี่น้องแม่พิศเอายาไวโคเตป ซื้อมาใหม่ๆเฮาเปิดออกเฮาเอายาพารา7เม็ดทุบใส่ แล้วก็ออดิโอยาถ่ายยาห้ามถ่ายออดิโอเม็ดเหลืองๆนั่น ผสมลงในอันใหม่ๆน่ะเขย่าให้เข้ากันแล้วเฮามาใส่น้ำ เฮามาใส่ข้าวแม้กระทั่งหุงข้าวเกษตรพี่น้องแม่พิศกะ หุงใส่ข้าวอยู่นี่2ถ้วย กับข้าวเกษตร ครึ่งโลเด้นี่จ้านี่อยู่นี่มื้อนี้แม่พิศลดข้าวเกษตรลงจักหน่อยแล้ว เพราะว่ามื้อวาน หุงข้าวเกษตรให้คาบละโลเลยให้ข้าว เปลือกข้าวปลายกินหน่อยเพราะว่า จักตัวใดมันสิป่วยพี่น้องถ้าตัวใดมันป่วยมีข้าวเปลือกในท้องหลายๆในเหนืองหลายๆน่ะมันตาย คือมันบ่ย่อย ตัวนึงก็ตายเมื่อวานนี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้แม่พิศรักษาตัวนึง มื้อวานแม่พิศคิดว่ามันสิเหลืออยู่อย่างหลายบ่เกิน 20% แม่พิศยังเว้าหลายอยู่เด้นั่นถ้าผู้อื่นเห็นนั่นสิว่า บ่รอด นั่นล่ะนี่พี่น้องแม่พิศก็เอาตอนหุงข้าวแม่พิศก็เอาไวโคเตปที่ผสมแล้วนั่นล่ะ ใส่2 กิโลต่อ2ช้อนชาตอนหุงเด้จ้ะอันนี้แม่พิศใส่ช้อนชาพูนๆนี่ ตอนมาผสมน้ำแม่พิศก็มี5อันแม่พิศก็เทออกให้มันเหลือหน่อยลง แล้วก็เปลี่ยนน้ำมื้อละ2รอบอันรักษามันบ่ยากเด้พี่น้องตัวมันป่วยน่ะตายก็ทิ่ม แต่ว่าซุมมันยังเป็นร้อยๆนี่ เนี่ยคือมันยากจุดนี่ เฮาเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิบ่เป็นอีกนั่นน่ะจ้าพี่น้องเนี่ยอันนี้แม่พิศก็ป้องกัน <coughs> ป้องกันด้วยการบ่ใส่ข้าวเปลือกหลาย แล้วก็เอาข้าวเกษตร ที่หุงใส่ยาแล้วผสมยามาให้กินกันซุมบ่เป็นนี่ไก่น้อยแม่พิศหลาย บางนึงนี่ไก่น้อยแม่พิศ100กว่าเดี๋ยวนี้สิเหลือพอ100บ่แล้ว ตายกองกันเอเล่ไก่น้อยน่ะ บางตัวแม่ก็ตายป๋า แม่ก็ป่วยป๋าสองแม่อยู่ในหั้นแม่ลูกอ่อนลูกหายสาบสูญไปจักแม่นตายหรือจักแม่นแมวเอาไปกิน นั่นล่ะมันบ่มีแม่กกแม่ตุ้มเอาพี่น้องแม่พิศสิ เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่พิศสิเอาการป้อนยามาสู่พี่น้องเบิ่งเด้อ ยาไวโคเตปจากเหลือบ่เกินเอาตีให้บ่เกิน 20% ของหมู่บ้านนี่แต่ว่าแม่พิศก็ ป้อนตลอดเด้อจ้าป้อนยาป้อนข้าว มันสิเป็นจั่งใดพี่น้องจั่งเบิ่งเด้อแม่พิศสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง เฮ็ดมาลงมาใน YouTube มันได้เว้าจ๋าเว้าจวงเว้าละเอียดเนาะพี่น้องเนาะแม่พิศชอบ นี่ล่ะแม่พิศก็สิเกลือ2 โมงตลอดแม่พิศปกติ2 โมงแม่พิศก็สิเกลือแม่พิศเกลือไก่3เวลาเด้อจ้าเกลือ3เวลาพี่น้อง แม่พิศเฮ็ดนำคักคัก ไก่ป่วยรู้สึกเสียใจบ่เสียใจคัก แต่ว่า เฮาสิมางมเสียใจอยู่บ่ได้เฮาต้อง ตั้งสติแล้วก็ รวบรวมพลัง มาต่อต้านยาด้วยการบ่ให้ซุมมันที่บ่ป่วยนี่ บ่ให้มันเป็น ซุมมันป่วยก็ดูแลมันไป แต่ว่าแม่พิศสิย่างเบิ่งตลอดจ้าเดี๋ยวนี้ ย่างเบิ่งตัวใดมันเป็นสิจับเข้าไปในห้องแยกห้องแยก ถ้าเลี้ยงไก่ต้องมีห้องแยกพี่น้อง ต้องมีห้องแยกแม่นสิเป็นคอกเป็นฟาร์มเป็นหยังก็ช่าง ต้องมีห้องมิดชิดไว้ห้องหนึ่ง เฮาสิเก็บโรคได้แล้วก็มันตายปึ๊บเฮาอย่าไปฝัง เฮาอย่าไปฝังเฮาอย่าไปหยังถุงดำมาใส่ ให้รถขยะเอาไปถิ่มหลายมื้อก็ช่างเฮาซ่อนหลายๆแม่พิศซ่อนไปว่าหั่นนี่ มันหลายมื้อพี่น้องเบิดถุงดำห่อหนึ่ง35 บาท ใส่ขยะไป มันตั้งแต่วันกลางสัปดาห์แม่นบ่มันตาย แม่พิศเพิ่งมาถิ่มมื้อนี้วันอังคารจ้ะพี่น้อง นะพี่น้องแม่พิศเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง นี่ล่ะสิเกลือจ้าบัดนี้สิเอิ้นไก่สิเกลือ นั่นล่ะจ้าพี่น้องฝากแม่พิศคนใกล้ภูอยู่ใกล้เขื่อนนี่เด้อพี่น้องผู้เฒ่าเลี้ยงไก่ตีไก่พม่าเลือดร้อยมาจากพุ่นลำปางพุ่นจ้าแนวมันน่ะ ลูกชายเฮ็ดให้ลูกชายตีดีดีเดี๋ยวแม่พิศสิเอามาโชว์พี่น้องอยู่ ไก่ตี สิให้เอาลูกมาให้พี่น้องเบิ่งลูกชายแม่พิศมันก็ลงอยู่ดอก คนเบิ่งมันหลายอยู่มันหั้นบ่มีหน้าโปรไฟล์พี่น้อง มันบ่เปิดหน้าโปรไฟล์มันคนเลยบ่ติดตามหลายแต่ว่าคลิปมันนั่นคนเบิ่งหลายโพดไก่มันงามลูกไก่แม่พิศนี่ล่ะทั้งเบิดเลยอยู่นำมันน่ะจ้า จ้าพี่น้อง